สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพอกันคือเก่าครับสำหรับวันหยุด วันหยุดวันอาทิตย์นะครับพี่น้องวันหยุดวันอาทิตย์วันที่สิบ เอ็ดนะครับ เดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เซียนขอนแก่นกะทีนำแนวว่า ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกะทินำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาครับพี่น้องครับ อ่ะ มาฟังคำเตือนกันก่อนครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้เซียนขอนแก่นกับภาพมาเบิงนะครับสวนผักเด้อครับเด้อสวนผักปลอดสารพิษสำหรับอ่าเซียนขอนแก่นนะครับที่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับที่ปลูกไว้สวนนะครับอันนี้ก็ แมงลักนะครับพี่น้องแมงลักอ่า อ่าข่าตะไคร้นะครับพี่น้องมีเบิดทุกอย่างนะครับอยู่ในสวนของเซียนขอนแก่นนี่ก็คือ ตะไคร้นะครับพี่น้องครับก็ตะไคร้นะครับเป็นตะกอใหญ่ๆครับงามๆนะครับพี่น้องอ่ะผักปลอดสารพิษนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งตรงนี้ก็ เป็นของ อ่า ตะไคร้คือกันครับพี่น้องแต่ตรงนี้เขาเจ้าเป็น เลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเนาะเป็นเลี้ยงไก่ ก็เลยมีหม่อง อ่ะนี่ครับปลูกผักครับพี่น้อง ตะไคร้นะครับตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ทางนอกนะครับมะกรูดอ่ะใบชะพูนะครับพี่น้องอ่ะชะพูไว้ตลาดไปกินกับลาบนะครับพี่น้องเบิ่งดูครับพี่น้องสวยๆงามๆอ่อนๆนะครับพี่น้อง ป่า ใบชะพูนะครับพี่น้องเด้อใบชะพูครับพี่น้อง กินกับลาบแกงอ่อมนะครับพี่น้องอันนี้ค่ะ ใบแมงลักนะครับหรือผักอีตูบ้านเฮาเด้อครับพี่น้องเด้อใบแมงลักผักอีตูนะครับ ผักนางตูนะครับพี่น้องเด้อ อ่าตรงนี้ก็ ต้นแค่นะครับพี่น้องดอกแค่บานนะครับพี่น้องแต่บ่ทันได้ออก บ่ทันได้ออกอ่าดอกนะครับพี่น้อง อะโวคาโดนะครับพี่น้อง ท่วมหัวเซียนขอนแก่นเลยเด้อพี่น้องเนี่ย ปลูกแป๊บเดียวนะครับใกล้สิได้กินแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็ แต่อันนี้นะครับพี่น้องก็ กะเพราโหระพากะเพราแมงลักคือเก่าครับพี่น้องครับในสวนอ่าฟังกันนี่ก็คือกันครับพี่น้อง ผงชูรสนะครับอ่าผักผงชูรสอ่าพริกพี่น้องเห็นบ่ครับลูกดกเลยครับพี่น้องเบิ้ง เก็บเพิ่นเก็บทุกอ่านี่เก็บทุกเช้าด้วยครับ แม่แม่บ้านมันก็เก็บไปกิน อันนี้ครับผม แมงลักแมงลักนะครับพี่น้องแมนเบิดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สะระแหน่ลาวนะครับสะระแหน่ลาว อ่ะมีครบทุกผักแล้วครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะผมก็จำบ่ได้อีกแล้ว ผักอ่าคล้ายๆผักสังไหมครับกิน ผักแพรวโอ้ผักแพรวครับเซียนขอนแก่นก็ลืมอ่ะเบิ่งครับพี่น้อง ผักแพรวไว้ใส่ใส่ลาบนะครับพี่น้อง พริกมะเขือนะครับพี่น้องเด้อพริกเนี่ยมะเขือก็ใกล้อ่าสิตายแล้วครับพี่น้องมัน แก่แล้วครับอ่ามันแก่แล้วต้นมันแก่ ครับมันเฒ่าแล้วครับพี่น้องเนาะอ่ะพริกเด้อพี่น้องเด้อพริก ครับผม อ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับก่อนอื่นนะครับเซียนขอนแก่นกับพายางเบิ่งสวนผักนะครับพี่น้องเด้อ พริกตะไคร้คือเก่านะครับพี่น้องเด้อแถวนี้ อ่าแนวทางของข้างบ้านพักนะครับข้างที่ทำงานของเซียนขอนแก่นเองครับพี่น้อง ปลูกไว้หลังบ้านนะครับพี่น้องเด้อ มีพื้นที่ว่างเพิ่นอ่า มีพื้นที่ว่างก็เลยพากันปลูกปลูกไว้กินครับพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ใบเตยพี่น้องถ้าอยากกินของหวานค่ะ อ่าเฮ็ดได้นะครับเด้อผัก อ่าเห็นบ่พี่น้องถั่ว ฝักบักยาวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ ข่านะครับพี่น้องต้นข่านะครับป่าข่านะครับพี่น้อง ชูรสนะครับผักชูรสนะถั่วพุ่มเด้อพี่น้องเด้อถั่วพุ่ม กำลังออก เก็บกินเลยนะครับพี่น้องเด้อเก็บกินละ เนี่ยชูรสนะครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ถั่วมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ห้อยเก็บไปกินแล้วครับพี่น้องเนี่ยออก ฝักใหม่เลยครับนี่ มาเบิ่งพริกครับพี่น้องมาเบิ่งพริกไปน้ำกันครับพี่น้องครับ พริกนี่ครับพริกอันนี้พี่น้องเคยเห็นบ่เป็นพุ่มเป็น อ่าเป็นพวงนะครับพี่น้องเด้อออกมาเป็นพวงเป็นพวงนะครับพี่น้อง เนี่ย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่พี่น้องพริกครับผม พี่น้องเห็นบ่แล้วเห็นบ่ครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้องเก็บ นี่ครับพี่น้องพริก งามอีหลีครับพี่น้องออกเป็นพวงเป็นพวงอยู่อันนี้ก็ กะเพราเด้อครับพี่น้องกะเพรา อ่ะ มีทุกอย่างผักครับนี่ต้นหอมนะครับพี่น้อง ต้นหอมก็พอได้กินปลูกพอได้กินครับพี่น้องปลูกไว้ ไว้กินนะครับพี่น้อง พอได้กินนะครับพี่น้อง อ่ะ ส่วนมาฟังนี่นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งฟังนี่ครับ โหระพากะเพรา อันนี้แมนเบิดเด้อพี่น้องเด้อโหระพาอัน โหระพาเลยครับพี่น้องเนี่ย ไว้กินกับลาบกับแกงอ่อมได้ทุกอย่างสารพัดเลยครับเด้อกินกับปลาเผายังแซ่บพี่น้องครับกินกับปลาเผา อ่ะ สะระแหน่ลาวนะครับพี่น้องกำลังปลูกใหม่กำลังขึ้นใหม่ครับอันนี้ก็พริกนะครับดูเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกพริกเพิ่น ลูกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง นี่ครับมันอยู่ใต้ใบเด้อครับพี่น้องเด้อ อยู่ใต้ใบครับ อ่านี่ครับโหระพากะเพราคือเก่าครับ อ่ะ ทางนี้ครับปลาคานะครับอ่าพี่น้อง ต้นมะกรูดนะครับผักชะอมนะครับ อ่าบักพริกนะครับพริกพริกพริกนี่ครับ อ่ามะเขือนะครับ อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งไปน้ำกันครับน้องครับอ่ะต้นมะกรูดนะครับชะอมอ่ะอันนี้ลูกผักนะครับพี่น้องลูกผักปลูกแล้วครับมันแยกออกมาปลูกแล้วอ่ะปลามะเขือนะครับ พี่น้องเห็นบ่ลูกมะเขือเพิ่นเนี่ย เนี่ยครับพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับผักปลอดสารนะครับพี่น้องเด้อ บ่มีพิษมีภัยนะครับปอกผักปลอดสารพิษนะครับ อันนี้เพิ่นก็ คอกไก่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นคอกไก่เพิ่นนะครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงไก่ตรงนี้ อ่าหมากฟักนะครับต้นฟักก็ กอไผ่เด้อพี่น้องเนี่ยกอไผ่ อ่ะ ฟักครับพี่น้องฟักอ่ามาเบิ่งครับพี่น้องสิพาเซียนขอนแก่นเซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งแนวทางกันครับมาเบิ่ง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกนะครับพี่น้อง งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับมาเบิ่งบักฮุง บักฮุงอันนี้ไล่เม็ดพี่น้องเอ้ยผมก็บ่เคยเห็นผมก็แต่เพิ่งเห็นครับบักฮุงไล่เม็ดครับพี่น้อง อ่ะ ลูกดกอยู่เด้พี่น้องนี่ ลูกใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพามาเบิ่ง นะครับพี่น้องเนาะ สิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ พริกหลายเอ่อ มะละกอหลายเม็ดนะครับพี่น้องอันนี้ปลาคานะครับเด้อ ปลาคา อ่ะ โหระพานะครับ กะเพรานะครับพี่น้องมะเขือพวงนะครับ หน่อยนานะครับพี่น้องเด้อหน่อยนา อ่ะชะอมครับพี่น้องครับชะอมต้นบักใหญ่ครับสูงจะหลุดปูดไปเลยครับพี่น้องอ่ะ ตะไคร้นะครับพี่น้องข่านะครับพี่น้อง ข่าตะไคร้นะครับพี่น้องอ่ะ ชูรสนะพี่น้องอ่อนๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็ นี่ก็กระถินได้พี่น้องเด้อกระถินกำลังแก่กำลัง อ่ะ กำลังแก่แล้วครับใกล้สิได้กินแล้วครับเนี่ย ให้มันแก่จักน้อยนะครับพี่น้องบ่ได้ต้องแก่จัดนะครับพี่น้อง ก็สิได้กินแล้วครับพี่น้องเนี่ยลูกเต็มต้นอยู่พี่น้องเด้อเบิ่งกระถินก็มีบ่อึดบ่อยากครับพี่น้องผักนะ พี่น้องใครอยากได้ก็มาเอา ถ้าอยู่ใกล้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อผักมีทุกอย่างซ้ำสิกินนี่กินบ่เบิดนะครับ อันนี้ก็ น้อยหนาได้อพี่น้องเด้อน้อยหนาได้อครับ แล้วก็ออกลูกออกดอกได้ครับพี่น้องเด้ออ่ากำลังนี่ ออกดอก ออกลูกแล้วครับพี่น้องอ่ะน้อยหนานะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง มีทุกอย่างอีดีครับพี่น้องก็คือยังอยู่บ้านนอกเขานี่นะครับ นี่แหละครับ วิถีคนเมืองนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะชาวบ้านชาวบ้าน คอกไก่นะครับ แบบบ้านๆนะครับพี่น้องเนาะบ่ได้คืออ่ะกระยุดกลางเมืองนี่นะครับแต่ว่าแบบบ้านๆอ่านี่มะเขือพวงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะบ่เป็นการเสียเวลาครับ เฮามาเบิ่งแนวทางกัน สำหรับมื้อนี้นะครับ อ่ะพี่น้องก็คือสิ ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะผักชะพูนะครับพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ย มาเบิ่งครับพี่น้องเฮามาเบิ่งแนวทางไปนำกันนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อวันที่ สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอันนี้คืออ่าด้านหลังโรงงานของอ่าเซียนขอนแก่นที่เซียนขอนแก่นทำงานอยู่ด้วยครับพี่น้องเด้ออ่าปลูกผักอยู่แถวนี้ครับผมตรงโน้นครับตรง อ่ะ อ๋อคือร้อนมา อ่ะเดี๋ยวด้วยครับพี่น้องครับ โทรศัพท์ห่อนนะพี่น้องอ่ะ เซียนขอนแก่นอย่างมากะ ร้อนนะครับเอาบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาเบิ่งแนวทางไปนำกันพร้อมๆกันครับตรงนั้นนะครับเป็นบ้านผักนะครับอยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับผมอ่ะเฮามาเบิ่งแนวทางกันครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องมาเบิ่งสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นได้พี่น้องเด้อสูตรชนสูตรที่เซียนขอนแก่นวางไปให้นะครับพี่น้อง อ่ะครับผม มาเบิ่งสูตรชนสูตรไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องสูตรชนสูตรนะครับ อ่ะ สูตรชนสูตรเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนแปดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรที่หนึ่งเด่นสามรองห้านะครับแปดอยู่นอกกรอบสูตรที่สองนะครับเด่นอ่าสูตรที่สอง สองกับสามสูตรที่สาม สี่กับห้าสูตรที่สี่ หก ศูนย์ หนึ่งสูตรที่ห้า หนึ่ง สี่ สามนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นฟันตัวเดียวให้ครับ สี่ สาม สี่ ห้านะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นฟันไปที่ห้านะครับพี่น้องฟันไปที่ห้าตัวเดียวนะครับพี่น้องสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube ครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับพี่น้องบอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดครับพี่น้องใส่จุดแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับจิ้มเข้าไปแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ อาจได้เห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็จิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับน้องจิ้มเข้าไปเลยครับจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นมันก็สิเด้งขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้กดติดตามนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับ เลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel นะครับ หรือว่าอัปโหลดอัพหรือว่าอัปเดตใหม่ๆนะครับเซียนขอนแก่นก็ลงยังไปก็สิเห็นก่อนอ่าไผที่บ่ทันลงนะบ่ทันได้ติดตามนะครับพี่น้องเนาะอ่าเซียนขอนแก่นลงยังไปก็สิได้เห็นก่อนนะครับพี่น้องได้เห็นก่อนคนที่บ่ทันได้กดติดตามนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับสูตรชนชนสูตรนะครับพี่น้องผ่านไปนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นบ่ได้ตัดต่อนะครับพี่น้องบ่ได้ตัดต่อคือเพิ่นบอกว่าเซียนขอนแก่นยังบ่ทันเก่งขนาดนั้นครับพี่น้องเซียนขอนแก่นบ่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่าเซียนขอนแก่นก็อ่ะทำแบบว่าคือ ช็อตเดียวไปเลยนะครับพี่น้องเนาะอ้าวมาเบิ่งครับ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ ชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้อง งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาชุดที่หนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนวันนี้เรามาตามชุดที่สองเด้อพี่น้องเด้อชุดที่หนึ่งสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเขาก็คือเข้าไปที่หกสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะครับเข้าบนล่างนะครับพี่น้องเด้อสำหรับชุดที่หนึ่งที่ผ่านมาสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับที่ผ่านมาก็คือเข้าบนล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านก็จะบ่ได้เห็นนะครับแต่ว่าเซียนขอนแก่นบ่ได้เอาสคริปต์เก่าลงมานะครับพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นอย่างสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นอ่าได้เบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นจับ หกสี่กับหนึ่งสี่นะครับมาที่ สี่หก กับสี่หนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับ ชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับพี่น้องเด้อเดินมา อ่าเข้าไปเป็นงวดที่สี่เลยนะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่ ชุดแรกที่เซียนขอนแก่นทำออกมาค่ะบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าชุดที่สองชุดที่สาม นะครับ อ่างวดที่สองงวดที่สามนี่เข้าติดต่อกันมานะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้อง ชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องเลขประจำอ่าเลข เด่นบนล่างนะครับพี่น้องหลักสิบก็คือแปดกับเจ็ดหลักหน่วยก็คือศูนย์กับห้าจับคู่นะครับ แปดศูนย์ แปดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้านะครับเซียนขอนแก่นกระจอเน้นไปที่แปดศูนย์ แปดห้า เจ็ดห้านะครับตัวกันก็คือห้าศูนย์นะครับพี่น้องเด้อสำหรับชุดที่หนึ่งของเซียนขอนแก่นผ่านไปครับพี่น้อง อ่าไผบ่ทันนะครับ เอฟ ซี บ่ทันก็แคปหน้าจอเอา อ่ากดตรงกลางคลิปก็แคปหน้าจอนะครับกดตรงกลางคลิปแคปหน้าจออ่ามาเบิ่งชุดที่สองของเซียนขอนแก่นได้ครับพี่น้องครับ ชุดที่สองนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องรัฐบาลไทยนะครับชุดที่สอง อ่าเด่นบนล่างหลักสิบ สาม สี่ ห้านะครับพี่น้องหลักสิบ สาม สี่ ห้าส่วนหลักหน่วย แปด เจ็ด หนึ่งนะครับพี่น้อง อ่าเซียนขอนแก่นนะครับ หลักสิบเซียนขอนแก่นเน้นไปที่สามกับห้า หลักหน่วยเน้นไปเน้นไปที่ แปด เจ็ด หนึ่งนะครับ สำหรับหลักสิบ ถ้าหลักสิบ ถ้าสามมาหลักสิบนะครับจับคู่ไปที่สามแปด สามเจ็ด สามหนึ่ง นะครับถ้าหลักสิบสี่มาก็คือสี่แปด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง ถ้าหลักสิบห้ามาก็คือห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นไปที่ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับตัวกันก็คือสามเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับฟันตัวเดียวนะครับเซียนขอนแก่นฟันไปที่ห้านะครับเจาะเน้นๆไปที่ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับ ฟันตัวเดียวนะครับ ห้าเจ็ดนะครับตัวเดียว สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นฟันตัวเดียวก็คือห้าเจ็ดนะครับฟันให้พี่น้องไปเลยครับพี่น้องห้าเจ็ดชุดเดียวนะครับพี่น้องเด้อถ้าไผมักเจาะเน้นๆก็คือห้าเจ็ดนะครับพี่น้องห้าเจ็ดชุดเดียวฟันเน้นๆไปเลยครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นแต่ว่าเซียนขอนแก่นเจาะเน้นๆไปที่ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับตัวกันก็คือห้า สามเจ็ด จับคู่นะครับ ชุดที่สองนะครับฟันตัวเดียวเลยครับพี่น้อง ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องเด้อเสนอเป็นแค่แนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ อ่าเสนอเป็นแค่แนวทางตอนนั้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับพี่น้องครับชอบกระจัดขัดก็ผ่านบ่มากก็ผ่านได้นะครับพี่น้องครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปนั่นกันสำหรับงวดวันวันที่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลไทยนะครับเซียนขอนแก่นนะครับชุดที่สองนะครับพี่น้องเด้อชุดที่สองอ่าก็นำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ อ่าตามนี้นะครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง อ่ะ จังใดก็แล้วแต่นะครับพี่น้องถ้าชอบกระจัดถ้าขัดก็ผ่านสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรัฐบาลไทยชุดที่สองนะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าชุดที่สองนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ ที่เข้ามาก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องครับให้กำลังใจกัน บี ที Channel นะครับพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องพิมพ์เข้าไปเลยครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดด้วยครับพี่น้องอย่าลืมใส่จุดนะครับจิ้มเข้าไปเลยครับพี่น้องครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ก็สิเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็จิ้มเข้าไปเลยครับจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องจิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับมันก็สิเด้งขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้กดติดตามนะครับพี่น้อง อ่ะกดติดตามมาไว้เด้อครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นอ่ะก่อนจากกันมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อครับพี่น้องเด้อก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับอ่ะเซียนขอนแก่นฝากไว้นะครับพี่น้องเม็ดเดียวนะครับพี่น้องเด้อเจ็ดห้านะครับห้าเจ็ดเม็ดเดียวนะครับพี่น้องครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเม็ดเดียวนะครับเด้อห้าเจ็ดนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ